ครับสวัสดีครับเข้มรีวิวนะครับ จะมารีวิวเพลงนี้นะครับ bnk forty-eight อัลบั้มดีอะไทเอนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ผมได้ของวันนี้ตอนตอนเช้านะครับ แป๊บนึงนะ ซื้อด้วยกันตัวเองนะครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นตามนี้นะครับ มี member โอตะโอชิฮะ เดี๋ยวเอาของให้ดูในนี้ก็จะมีตามนี้นะครับ มี ตาหวาน มินมิน แก้ว ออน เจน ปัน โมบาย เจนนิส ตาหวานนะครับ ตามนี้นะครับ ให้ดูข้างในก่อนใส่ที่ผมเอามาให้ไว้แบบนี้เนื่องจาก กลัวแผ่นมันหักนะครับ เดี๋ยวเพิ่งวันสุดท้าย เดี๋ยวให้ดูแผ่นก่อนนะครับ นี่แผ่นแท้นะไม่ใช่แผ่นก๊อป ว่ามีรอยแตกหักไหมนะครับ อ่า ไม่มีนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นตามนี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ อันนี้เป็นอัลบั้มที่สิบของ บี เอ็น เค นะครับ อัลบั้มที่ผมติดตามมาตั้งแต่อัลบั้มเก่าๆแล้วแต่ไม่ใช่อัลบั้มแรกนะ อันนี้ก็จะเป็น เพลงดีอะนะครับ ขอโทษทีนะครับ จัดห้อง นะครับ ดูก็จะมีเจอปางมีทุกคนเลยนะครับ สิบหกคน ผมสั่ง หลายวันเลยนะครับ แต่วันนี้ได้ของนานมากเหมือนกัน อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เนื้อเพลงดูหน่อย ดีอะ แล้วก็นี้นะครับ อ่า ก็ก็ Only Today นะครับก็จะเป็นภาพตามนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเราขอเก็บก่อนนะครับ ที่เหตุผลที่ทำ YouTube เพราะว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าก็จะเก็บตามนี้นะครับ ส่วนภาพถ่ายนะครับแป๊บหนึ่งครับ ภาพถ่ายผมได้เป็นเดี๋ยวเฉยให้ดูนะครับ ได้ตาหวานนะครับ อันนี้ของแท้ครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมหน้าปกเป็นอย่างนี้นะครับติดกล่องเป็นอย่างนี้ ไปหาซื้อได้เลยนะครับในในใน Shopee Lazada ใน Shopee ราคาจะถูกกว่านะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท ปกติ เก้าสิบเก้า นะครับ ขอบคุณครับ